นี่แหละครับ โอ้ย อีหล่า สู้ๆ อีหล่า บ้านเฮามันทุกข์ เฮือนเฮามันทุกข์ น้อยๆ ส่ำนี้ก็ฮู้จักทำมาหากินแล้วพี่น้องเอ้ย อีหล่าอยู่ ป.ใดก่อน น้องอ้ำอยู่ ป.ใดนี่
ป.6 จ้ะ
นั่น ป.6 อีน้องอ้อนเด้ นั่นเห็นบ่ อ้ำอ้อน บ่แม่นอ้ำอึ้งเด้ อันนั้นบ่แม่นอ้อนแอ้นเด้พุ่นน่ะ งานแรกแม่นบ่อีหล่านี่ งานแรกเด้เนาะ นี่งานแรกของหลานพี่น้องเอ้ย
จะมาหากินเนาะ
ทำมา ฮู้จักทำมาหากินแล้ว อันนี้ย่าเขา นี่ย่าเขานั่ง <laughs> ย่าเฒ่า ย่าเฒ่า เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ งานแรกนี่น้องอ้ำน้องอ้อน ย้อนว่าใจฮัก ย้อนว่าความยากความลำบาก ก็เลยสู้ มื้อนี้มันเป็นงานแต่งงาน ทีมงานโฆษกสมศรีน้อยเมืองชุมแพ ก็เลยเอาลูกเอาหลานมาฝึก เพราะว่าเพิ่นฮักในการด้านศิลปิน ด้านศิลปะ การร้องการรำ นุ่งซิ่นก็บ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะหยะเองิเบิ่งแหน่ ซิ่นก็ได้ นุ่งก็บ่เป็น
มาชมหรือมาแชร์
ส้มน่ะ ส้ม ส้ม เพิ่นน่ะเถียงก็เป็น เว้าก็เป็น หายางหัดแล้ว อิหยังก็บ่มีดอก แปรแดดแปดลัดปาดอยู่
ยาก็บ่มี
แต่เบิ่งแต่ย่านี่ หันหน้ากับหันหลังนี่บ่ลื่นกันนี่ ย่าก็ได้ บ่มีส่วนโค้งเลย มีแต่ส่วนแป ใหม่ๆ แก้มเจ้าใหม่ๆ เจ้าไปเฮ็ดดังมา หน้าเรา หน้าเจ้าละเป็นสีใหม่ๆ <laughs> อยู่ ป.6 กับ ป.5 พ่อใหญ่เผิ่งพาทำมาหากินแล้ว นี่เขาเอิ้นทายาทอสูร <laughs> พ่อใหญ่เผิ่งสิหัดท่าเล่นหน้าท้อง ท่าสเตจเด้า ผู้นี้เสียงดี ผู้นี้เสียงก็ดี อีน้องอ้อน อีน้องอ้อนร้องเพลงได้จักเพลงบ่ มา สิร้องบ่มื้อนี้
อ่ะ โต๊ะเดี๋ยวค่อยจัด
ถ้ามันสิร้องบ่
อ้ำร้องบ่มื้อนี้ แล้วแต่เพิ่นเปิดให้เนาะ เปิดซาวให้ เปิดซาวให้ครับ นี่ก็มากับรถแห่ เวทีเป็นรถแห่มื้อนี้
ตอนสู่ขวัญก็จะให้นั่งตรงนี้แหละ
สมศรีน้อยรับ
ไม่เป็นไรลูก
หัวหน้าสมศรีน้อยรับสองตำแหน่ง รับสองกาเด้มื้อนี้เพิ่นน่ะ สองกาเพิ่นได้ทั้งเป็นพ่อพราหมณ์พร้อมเด้ ทั้งเป็นหัวหน้า คักบ่บัดนี้
เอาพาขวัญลงมาเลยนะครับ
เพิ่งพาลูกพาเต้ามาหาอยู่ ทำมาหาอยู่หากิน มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์พอดีเนาะ อำนาจวันเสาร์ เมื่อใดปิดเทอม
วันที่ 18
18 มีนาก็สิปิดเทอมแล้ว เล่นใส่แดดมื้อนี้ นั่งรถก็นั่งทางหลังมาเด้พ่อใหญ่เผิ่ง เพราะว่าให้ลูกให้หลานนั่งทางหน้า
นั่งหลังสิ
นั่งข้างหลังอย่างดี พ่อใหญ่เผิ่งนี่นั่งข้างหลัง
ถ้ากินลงพื้นไปลูก
เด็กน้อย เด็กน้อยนั่งข้างหน้า ให้หลานนั่งข้างหน้า ย่าน เออ ทาเบิ่งมันสิบ่
เออ
เออ โอ้ย พุ่นน่ะ มืออาชีพพุ่นนี่
ใช่ เออ
พุ่น เบิ่ง เบิ่ง
น้อยๆ เด้อ
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งลูกเบิ่งหลานแต่งหน้า หัด หัดอีหล่า หัดลงพื้นบางๆ
เออ นั่นน่ะ
บ่ต้องลง บ่ต้องลงหลาย ลงบางๆ
บอกหลาน ถ้าเพิ่นบอกหลาน
เพราะว่ามันเป็นกลางเว็น เฮาลงพื้น เด็กน้อย เด็กน้อยทาจั่งใดก็เข้าดอก พ่อใหญ่เผิ่งนี่
งาม มีแต่ผู้งาม
พ่อใหญ่เผิ่งนี่ทาจั่งใดก็บ่เข้าหน้าแป้ง นั่น เออ ใส่เครื่องสำอาง เฮาต้องใส่แบบอ่อนๆ เพราะว่าเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่ เดี๋ยวมันสิแพ้เครื่องสำอาง เขาสิเอิ้นหน้าแก่แดดได้ต่อไป ใส่ของอ่อนๆ ใส่ของแบบมี อย.
ทาหน่อยๆ ก็งามแล้วลูก
ทาหน่อยๆ มันก็เข้าได้เด็กน้อย
แม่น
บ่คือผู้เฒ่าเด้ ผู้เฒ่านี่มันถมลงไปหลุมนี่ <laughs> รุ่นเฮาได้ถมลงไป ของข่อยแฮงคัก ทาเข้าไปนี่ โอ้ย หน้าก็ไปอันหนึ่ง แป้งก็ไปทางหนึ่ง
ข่อยคือกันนั่น
ของย่าน้ำยังว่าเข้าอยู่เด้หน้าเรา เอิ้นย่าได้บัด ย่า
เออ น่ะ ค่อยทาอำให้จั่งซั่นล่ะ หัดไปลูก เดี๋ยวมันก็เป็น แต่พี่ล่ะจะแต่งหน้า
แต่งแม่น ฝึกไปแต่พี่ล่ะ นี่หม่องอยู่ก็ดีดี มื้อนี้หม่องอยู่พุ้น มีเถียงนาน้อยอยู่ดีดี บรรยากาศ อันนี้บ้านหยังก่อนนี่
ยม
บ้านกุดยม
จ้ะ
มันเป็นตำบลหยัง หนองคอนไทยเนาะ
ตำบลกุดยม
กุดยมติ
แม่น
โอ้ บ้านกุดยม ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
แม่น
คือนั่นสู้ใส่ขวัญก็ได้ หิวข้าวก็หิวเด้อบัด หิวข้าวไปล่ะ
บ่จ้า กินแล้ว
นาน เขาว่ากิน บ่ เขากินอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่นี่ <laughs> หมดแล้ว เขาเซ่อยู่บ้านนี่ หิวแฮงเลย บ่มีเซเว่นได้เซ่เขาไปซื้ออยู่บ้าน <laughs> ใส่บะหมี่ไปแล้ว ผู้ละถ้วยแล้ว เดี๋ยวแต่งแล้วจั่งสิมาเบิ่งความสำเร็จของหน้า <laughs> มันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นคือว่าบ่ เอาชุดนี้หัวหน้าซื้อให้แม่นบ่นี่
หัวหน้า
โอ้ หัวหน้าซื้อให้ กับพี่น้องหัวหน้าสมศรีนี่ล่ะ ก็ว่าอยากฝึกลูกฝึกหลาน บ่อยากให้ไปไกลบ้าน ไกลเฮือนไกลซานไกลยาย พ่อกับแม่อยู่บ้านอยู่บ่ล่ะ
บ่จ้า ไปเฮ็ดงานจ้ะ
อ๋อ พ่อกับแม่ไปเฮ็ดงาน ก็เลยอยู่กับยาย ยายสมศรีเลยว่า บ่ต้องเอาเงินไปดอก มาเอากูพุ้นเด้มื้อนี้
แม่น
บัดฮอด มาฮอดนี่ เขาไปซื้อมาม่า ไปไสได้หน่อยมื้อนั้น ว่าซั่นว่า เขาไปหาซื้อแนวมากินซั่น โอ้ย ย้านแต่บ่ได้กิน <laughs> เจ้าของบริโภคกาแฟแต่เดึกพุ้น